สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามนะครับ วันนี้จะพามาแก้ไขปัญหาน้ำมันรั่วที่ฝาครอบวาล์วนะครับ ฝาครอบวาล์วใหญ่ๆนะครับ ทรงนี้ มี โอ ร้อยยี่สิบห้า คลิก พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ทรงที่เป็นฝาครอบวาล์ว ชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ ใช้ไปนานๆนะครับ มัน มีการโก่งตัวได้นะครับ มันโก่ง มันโก่งตัวได้นะครับ โก่งตัวได้ เมื่อมันโก่งตัวได้ จุด จุดที่เป็นรูขันน็อตเนี่ย มันก็จะไปชนกับฝาสูบ แต่จุดที่ไม่มีรูขันน็อตเนี่ย ช่วงว่างเนี่ย มันจะแอ่นลงมา คือตรงนี้มันชน แต่ตรงนี้ไม่ชน นะครับ มันก็จะรั่วซึมตรงจุดนี้นะครับ เรามาทาบดู เราจะรู้ว่า เออ ตรงนี้มันต่ำกว่า บางคันเปลี่ยนโอลิงจบนะครับ แต่ บางคันซื้อโอลิงมา อาจจะไม่ได้ใช้ของแท้นะครับ โอลิงมันจะต่ำกว่าร่องนี้นะครับ โอลิงจะต่ำกว่า โอลิงต่ำกว่า ทีนี้เราจะแก้ไขยังไง ต่ำกว่าก็ บางทีใส่ได้ไปไม่นานนะครับ รั่วเหมือนเดิมนะครับ ให้ตะไบนะครับ